เราเป็นแดนเซอร์อันนี้คือ
นักร้อง
นักร้อง
เอามึงบ่ได้ไลฟ์สดแหม
เอาไหม เออเอาไหม เริ่มไหม
เอาไปตั้งติล่ะ ถ้าอายนี่เป็นสามีที่ดีนอโอ้ยถ้าอายนี่เป็นผัวที่ดีนอคงสิบ่พบพอจังสีดอกแน่นอนลองคิดย้อนว่าอายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายทั้งที่หาย
เอาเป็นหลอกเพลงหรือทองอาขยานดิปุ้ย
กูก็อ่านตามหนังสือ
มึงหลอกเพลงหรือทองอาขยานเอาดีๆอย่าไออย่าไอ
เอามึงก็เต้นจีล่ะ
เอาไปใกล้ๆไหม เอาเลยเอาเลย
อีห่านี่กูร้องบ่เป็นก็คือกู
ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วสิได้มีแนวจำแจงกันเสียที
เออเลยเลย นี่อ่ะไมทองคำค่ะไมทองคำคู่สลา
ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเฮามันยากอีหลี
คันตะกี้วะจ้า อัน คู่สลาเห็นมีปุยก่อนบอก
แต่น้องมันเขี้ยวน้องมันซัวมันบ่ดี
เออตาย
แน่เปิดมาพี่อย่าไป
เออตั๊กแตนไม่ใช่เสือเห็นมีปุยก่อนอ่ะลอกลอกลอก
เฮ็ดเขา มาหาน้อง
เต้นนะเต้นนะ
เราได้อย่าตายโรยยิ้มเร็ว
พี่อย่าไป เฮ็ดเขา
เอาลอกให้
มึงบ่ได้ไลฟ์สด
เอามึงให้กูมาเป็นให้กูมา
มึงบ่ไลฟ์สดเด้
เอาเต้นเต้นเต้นลอก
เอาโตเข้าไปบังกระสุนของพี่โอ้ยเอาโตเข้าไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งคิดยังแบบชั่วคราว
ลองควรค่ะ
ยอมเจ้าผิดคักที่ทำไปน้องผิดที่แต่งกับชา
เอาสองเพลงซึ้งๆเนี่ย
เอาให้สื่อพอจะกูจะให้เด้
เอา
นั่น ตีหีเจ้าตีหี อุ้ยตีอุ้ย
อีห่านี่ไหม
ตีหีข้างข้างคุณต้องพร้อมที่จะทางใจต้องแน่วแน่
บ่ หนีมา หนีมาผลล่ามุกอีกแล้วไปเดี๋ยวนี้ด่วน
อ่ะลองลองลอง
เอากูหาเพลงก่อน
เร็ว เร็วกูเต่าแล้วนี่แม่ เอาอีปุ๋ย เอาโซซ่าหน้าหมาต่อก่อน
มึงสิฟังเพลงหยัง
ขออมคุยอ้ายเรียกขออมคุยอ้ายเนี่ย เร็วปุ้ย
ค่อยขาดีกว่าเนาะ
อม คอยท่าที่เถียงนา อมคุยที่วงไฮโลเร็ว
ผมคุยที่ผมไม่รู้
เร็วเร็วมาลอง
เอานี่กำลังเปิดก่อนนี่แป๊บนึง
อ่ะลองลองอ่ะขอเสียง
เอาไปไกลๆกูก็ได้
บอขอเสียงไปว่าขอเสียงสดๆเร็ว
นี่เด้กำลัง
บอมึงไงลองตอนนี้เสียงสด
ยามาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวสิลองให้ฟัง
เอาตอนนี้เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เป็นหยัง
เอา โอ้ยหาแม่มองมามองเห็นมึงไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวกู
ลองเลยแม่โอ้ย
คืนน้ำลายก่อน มันร้องจังไร ยังรอ ให้เจ้าคืนมายังคอยท่าเจ้าอยู่มองเก่าหอยหักที่มี
อ่ะกระอ่ะกระลูกข้อลูกข้อ
คำหวานที่ได้ มาเฮาบ่เคยจืดจาง
เสียงไหลกว่า